สังคมไม่ใช่ชีวิตที่มั่นคง สังคมไม่ใช่ชีวิตที่มั่นคงค่ะมันมีแต่การแข่งแย่งกัน มันมีแต่การแข่งแย่งกันมันมีแต่การเอาเปรียบกันไหว้หน้าหลังหลอก ปากหวานก้นเปรี้ยวดิฉันเจอมาเยอะมาก ปากก็หวานหวานแต่ก้นเปรี้ยว ดิฉันจึงไม่สนใจใครเลยทุกวันนี้ ไม่เอา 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 เสียเวลาบั่นทอนพลังงานในชีวิต มีเงินทุกวันนี้เก็บเงินไว้ซื้อความสุขให้ตัวเองให้พ่อแม่ ให้ครอบครัว ไม่เก็บเงินเพื่อซื้อสังคมไม่เอา ไม่เก็บเงินเพื่อซื้อสังคมค่ะไม่เอา เป็นความเปล่าประโยชน์ เป็นความเปล่าประโยชน์เก็บเงินซื้อสังคมมีแต่ความเปล่าประโยชน์ นะ ใช่ไหมหลวงพ่อเทศเวลาพระเวลามีเงินเขาก็เรียกซ้อนั่นซ้อนี่เวลาไม่มีเขาก็เรียกอีทั้งนั้น <laughs> จริง เวลามีเงินเขาก็เรียกเสียนั่นเสียนี่เวลาไม่มีเขาก็เรียกไอ้ทั้งนั้น นี่มันคือสัจธรรม มันคือสัจธรรมคุณจะไม่อยากมีสังคมไปทำไม <laughs> นะเวลามีเงินเขาเรียกซ้อนั่นซ้อนี่โอ้ เราคนโดนเรียกก็ดีใจยิ้มเวลาไม่มีเขาเรียกอีนู่น เวลาไม่มีนะเรียกจิกหัวเลยอีนั่นอีนี่มึงนั่นมึงนี่ เห็นไหม ออกมาเถอะเชื่อดิฉันออกมาเถอะอย่าไปอยู่สังคมแบบนั้นเหนื่อย อย่าไปอยู่ไม่จำเป็นต้องมีสังคมค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีสังคม นะ อยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าเป็น safe zone สำหรับเราดีกว่าที่เป็น safe zone จริงๆสำหรับเราดีกว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าหากัลยาณมิตรไม่ได้การเที่ยวไปคนเดียวประเสริฐกว่า พระเจ้าท่านบอกนะ นัตถิพาเลสหายตาไม่มีความเป็นเพื่อนในหมู่คนพาล ไม่มีความเป็นเพื่อนในหมู่คนพาลพระเจ้าบอกนัตถิพาเลสหายตาคนพาลมันไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นเพื่อนกับใครนะมันคบใครมันจะเอาประโยชน์อย่างเดียวพอหมดประโยชน์แล้วมันถีบหัวส่ง พอมันหมดประโยชน์แล้วพอเราหมดประโยชน์แล้วมันถีบหัวเราส่งเลยมันไม่ใช่เพื่อนนัตถิพาเลสหายตา ไม่มีความเป็นเพื่อนในหมู่คนพาลครับพระเจ้าบอก พระเจ้าบอกว่าถ้าหาเพื่อนไม่ได้หากัลยาณมิตรไม่ได้ แม้เพียงหนึ่งคนในชมพูทวีป เที่ยวไปคนเดียวประเสริฐกว่าเหมือนช้างมาตังคะไปตัวเดียวในป่ามีความสุข พระเจ้าไงพระทะเลาะกันน่ะห้ามก็ไม่ฟังอย่าทะเลาะกันเลยเรื่องเล็กน้อยเอง แค่เรื่องลืมขันน้ำตั้งน้ำไว้ ในห้องน้ำโอ้ยทะเลาะกันจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอันนี้ก็ยกธรรมมาว่าอันนี้ก็ยกวินัยมาว่าสงบศึกเถอะดีกันเถอะ พระเจ้า ก็ ขอร้องไม่ฟังไม่ฟังใช่ไหมไม่ฟังกูก็ไม่อยู่กับพวกมึงละ อันนี้พูดเป็นภาษาชาวบ้านนะพระเจ้าท่านไม่พูดคำหยาบ อ่ะ พามาแล้วบอกแล้วไม่ฟังไม่ฟังโอ้ไม่มีความสมานฉันท์กันอยู่ร่วมกันไม่มีความเห็นแก่ธรรมไม่เป็นสหธรรมิกกันไม่อยู่แล้วพระเจ้าก็ไปอยู่คนเดียวเลย ไม่อยู่คนเดียวเหมือนช้างมาตังคะ พระชำรุดหักเอาไปไว้ที่ไหนคะไว้ที่บ้านค่ะ เอาไว้ที่บ้านค่ะ ถ้าไม่สบายใจลำบากใจจริงๆก็ มันไหนๆก็หักไปแล้วทุบให้ละเอียดค่ะแล้วทิ้ง ถ้ารู้สึกว่าถ้าทิ้งท่านแบบที่เป็นองค์แบบนั้นน่ะรู้สึกเดี๋ยวจะบาปเดี๋ยวจะไม่สบายใจเดี๋ยวจะอะไรก็ทุบให้ละเอียดให้มันเป็นเศษปูนไปซะให้ละเอียดเลย แล้วทีนี้เราเอาไปเทใต้ต้นไม้ก็ได้อะไรก็ได้อย่างนี้ได้ ไม่ต้องเอาไปไว้วัดนะขยะ ของเสียชอบเอาไปไว้วัดกันพระหักพระอะไรอย่างเงี้ยวัดไม่ใช่ที่ทิ้งขยะค่ะ ชอบเอาไปไว้วัดกันของหักของพัง แต่ก็เข้าใจแหละเพราะว่าบางคนแบบ เขาจะรู้สึกว่า เอ้าจะเอาไว้ไหนอ่ะ <laughs> ใช่ไหมบางคนอ่ะบางคนก็จะรู้สึก ฉันจะทิ้งขยะฉันก็ไม่สบายใจอะไรแบบนี้ ทุบเลยค่ะทุบนั่นก็หมายถึงว่าถ้าหักไปแล้วแตกไปแล้ว ทุบให้ละเอียด นะคะทุบให้ละเอียดเลย แล้วก็เอาไปโรย ตามโคนต้นโพก็ได้หรืออะไรก็ได้ก็ยังดีกว่าเอาไปทิ้งเป็นชิ้นๆแบบนั้น เข้าใจไหม แต่ไม่ควรเอาไปไว้วัดนะเพราะวัดก็ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะ ข้างทางก็ไม่ควรเอาไปไว้ ทางหลวงน่ะถ้าเอาไปไว้แล้วเขามีคนถ่ายคลิปถ่ายอะไรไปฟ้องอ่ะเขาปรับได้นะ เพราะถือเป็นขยะ แล้วก็เอาไปไว้กันบางทีศาลพระภูมิอย่างเงี้ยพังอะไรเงี้ยเอาไปไว้กันแรกๆมีอันเดียว แรกๆมีอันเดียวแต่ว่าพอมีคนเอาไปไว้คนหนึ่งแล้วมันก็ตามกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะคะ <laughs> อ่ะเชื่อดิฉันถ้าจะเชื่อดิฉันก็ทำตามนี้ถ้าไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่ อ่ะแต่ว่าเนี่ยดิฉันแบบหาทางออกให้แบบที่แบบ สบายใจที่สุดแล้วสำหรับแบบ เป็นพระก็ตามเป็นศาลพระภูมิก็ตามอะไรที่มันชำรุดผุพังแล้วอะ ให้ทุบ ให้ทุบเลยหรือทำลายให้มันไม่มีแบบโครงเก่าอ่ะ ให้มันเป็นแค่เศษปูนเศษอะไรไปเลยแล้วทีเนี้ยเราจะเอาไปถมไปอะไรได้หมด เอาไปถมที่ยังได้เลย <laughs> แต่ทุบก่อนเพื่อความสบายใจ นะคะให้มัน ไม่ได้ถ้าเธอรู้ว่าเขามีเมียแล้วเธออยากเอาแสดงว่าเธอมันแรด เธอมันล้าน ถ้าอยากได้ผัวคนอื่นโน่นแตงกวามึงไปซื้อเลยในตลาด มึงไปเอาแตงกวามาจัดการช่วยเหลือตัวมึงเองมึงจะไปเที่ยวเอาของเขาทำไม มันเป็นข้ออ้างมึงจะไปบอกว่าผัวคนอื่นมาชอบมึงไม่ได้หรอกถ้ามึงรู้มึงต้องไม่เอา ถ้ามึงเอามึงต้องโทษตัวเองมึงมันล้าน มึงมันล้านมึงไม่มีปัญญาหา มึงมาเข้าข้างตัวเองไม่ได้ แตงกวา มึงไปซื้อแตงกวาโน่น ในตลาดมี ลูกไม่กี่บาท เซเว่นก็มีมึงก็ไปซื้อไอ้นั้นน่ะ แตงกวามึงไปซื้อแตงกวามาแล้วมึงก็ไปซื้อ KY มาในเซเว่น แล้วมึงก็สำเร็จความใคร่ไปมึงไม่บาปด้วยเอามึงไม่บาปจริงนะ เอามันไม่ได้ผิดนี่ <laughs> ไม่บาปด้วยนะมึง มันไม่บาปนะ เอาทำอย่างนี้ไม่บาปแต่ถ้าไปแย่งของคนอื่นมันบาป มันเป็นบาปแล้วก็ไปทำลายครอบครัวคนอื่นเขามันผิดศีลธรรมไม่เอาอย่า no no ไม่ได้จ้ะ อ่ะจริงๆเอาจะมาไว้มาแวะอะไรพูดเรื่องจริง ก็พูดเรื่องจริง ทำไมอ่ะ อยู่ให้มีศักดิ์ศรี แอรี่รับฝากดวงไหมพักก่อนค่ะรับฝากเพิ่งพูดไปเมื่อกี้อย่าให้ดิฉันพูดเลยมันเพ้อเจ้อพี่เฮ้ยเชื่อดิฉันเถอะ นะโตโตกันแล้วคิดเองเป็นบ้างเถอะ นะคิดเองเป็นบ้างเถอะมันไม่มีใครบันดาลลาภบันดาลโชคบันดาลสุขให้ใครได้ทั้งนั้นสุขทุกข์เป็นเรื่องปัจจตัง ไม่มีใครบันดาลให้ใครได้ชีวิตเป็นตกของเราเราลิขิตเองจัดการเองถ้าชีวิตมันง่ายแบบนั้นก็อย่าเกิดมาเป็นคนเลยปะ ถ้าชีวิตแบบจะต้องให้ใครบงการอันนี้ไม่ได้ว่านะถ้าชอบชีวิตแบบที่ตัวเองไม่ต้องทำอะไรอ่ะมีคนคอยบงการให้ชาติหน้าเกิดเป็นควายนะคะ ถึงเวลาก็มีคนจูงไปให้อ้าวกินหญ้านะนี่หญ้าอยู่ตรงนี้นะป้ายตรงนี้น้ำนะอ้าวปักอยู่ตรงนี้นะไปนอนแช่นะอย่าเกิดเป็นคนถ้าเกิดเป็นมนุษย์แล้วไม่ได้พึ่งพาสติปัญญาตัวเองเนี่ยอย่าเกิด มนุษย์มันต่างจากวัวจากควายตรงที่มันมีสติปัญญา มันมีศักยภาพ ที่จะดิ้นรนที่จะต่อสู้ด้วยตัวมันเองได้อันนี้คือสิ่งที่ธรรมชาติให้เรามานี่มันคือความแตกต่าง นะมนุษย์มันต้องดิ้นรนด้วยตัวเองมันต้องใช้ความสามารถที่มันมีติดตัวมาที่มันอบรมบ่มเพาะที่มันศึกษาเล่าเรียนมามันต้องได้ใช้สิ ถ้าเกิดมาแล้วเป็นคนแบบใช้ชีวิตแบบรอพึ่งคนอื่นให้คนอื่นจัดแจงจัดการให้ดวงไม่ดีไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนฝากดวงให้ อ่ะไปเดี๋ยวอาจารย์เอาดวงไปแก้ให้ทำให้มึงไปพึ่งคนอื่นทำทุกอย่างชาติหน้าก็เกิดเป็นควายเถอะ ไปเกิดเป็นควายถึงเวลาก็ตื่นเช้ามาเดี๋ยวเขาก็เปิดคอกให้มึงไปกินหญ้านะอยู่ตรงทุ่งตรงนี้นะปักตรงนี้นะแช่ป่าตอนเย็นเอาไปเข้าคอกนะไปเดี๋ยวจุดไอ้นี่ให้ จุดไฟไล่ยุงให้นะถึงเวลานอนนอนนะเนี่ย อยู่ในคอกตรงนี้นะไปไม่ต้องคิดอะไรเยอะไปเดี๋ยวจัดการให้ก็ควายดีๆนี่เอง ก็ควายดีๆนี่เอง ถ้าเกิดมาแล้วแบบไม่อยากพึ่งพาสติปัญญาที่มีอยู่ในตัวเองเลย นะ ไม่ชอบที่จะเรียนรู้ที่จะ แก้ไขที่จะจัดการอะไรที่ตัวเองก่อขึ้นด้วยตัวเองเลยก็เกิดเป็นควายซะชาติหน้า แค่นั้นเลยมันง่ายกันมันต้องแบบนี้แหละก็มันเป็นแบบนี้จริงๆทุกวันนี้คนส่วนใหญ่มันใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆมันคิดว่ามันจะมีใครมาช่วยมันได้ มันทำอะไรชีวิตมันไม่ดีชีวิตมันไม่รุ่งเรืองมันไม่อะไรมันก็ไปรอให้คนอื่นมาบันดาลให้มาบันดาลสุขทุกข์ให้ จะไปเกิดเป็นคนทำไมแบบนั้นนะ อ่ะ รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็แล้วแต่ นะคะ ไป นะ โทษอย่างเดียวโทษอย่างเดียวไม่โทษตัวเองเลย โทษทุกสิ่งโทษสรรพสิ่งโทษดวงโทษราศีโทษดวงชะตาโทษสารพัดโทษแต่ไม่โทษตัวเองจ้ะไม่โทษนิสัยตัวเอง ไม่โทษนิสัยตัวเองโทษทุกอย่างโทษคนอื่นสารพัดสารเพ